ผมรู้คุณชอบกินกุ้ง
พาแฟนสาวเลี้ยงดินเนอร์มื้อโรแมนติก แต่กลับตักกุ้งตัวที่ใหญ่กว่าใส่จานตัวเอง
คุณแม่ครับ ผมจะต้องไปค่ายอาสาที่ต่างจังหวัดกับเพื่อนๆนะครับ
ใช้คำพูดหวานๆหวานล้อมแม่เพื่อขอเงินไปทำกิจกรรมต่างจังหวัดแต่กลับหนีเที่ยวกลางคืน
ผมจะไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ยากลำบากที่นั่นรบกวนคุณแม่ช่วยสมทบทุนให้พวกผมหน่อยนะครับ
พฤติกรรมนินทาเพื่อนร่วมงานจนคนข้างๆเอือมระอา
พี่ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดนะคะคุณน้อง เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของพี่นะคะ
โกหกขี้นินทาเห็นแก่ตัว สามข้อเสียของคนไทยส่วนใหญ่ ที่หากช่วยกันเปลี่ยนและแก้ไขก็จะช่วยให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
ก็คิดก็ทำกันซะอย่างนี้ แล้วสังคมจะเหลืออะไร
ผลงานโฆษณาสั้นของสามหนุ่มจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
น่าจะคิดกันได้ ว่าจะต้องทำยังไง
ที่สื่อสารได้อย่างตรงประเด็นในเวลาสั้นๆจนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศและรางวัล
ทุกคนต่างมี
Popular Vote จากโครงการประกวดภาพยนตร์โฆษณาสั้นเพื่อสังคม Change เปลี่ยนอะไรสังคมไทยถึงน่าอยู่ นอกจากใช้เวลาเพียง หกสิบ วินาทีได้อย่างฉลาดแล้ว ยังแฝงลูกเล่นสร้างสรรค์ด้วยการใช้ของใกล้ตัวอย่างกระดาษโพสต์อิทเป็นสัญลักษณ์แทนข้อเสียประจำตัวของแต่ละคน
แล้วสังคมจะเหลืออะไร น่าจะคิดกันได้ ร่วมกันสร้างสรรค์
ครับของผมก็จะเป็นในรูปของกระดาษครับ symbolic คือกระดาษที่ปลิวออกมาจากแต่ละคนครับ ว่ากระดาษเหล่านั้นเป็นนิสัยแย่ๆครับ ถ้ากระดาษปลิวมาแล้วเราไม่เก็บไปทิ้งเนี่ยนิสัยแย่ๆก็จะกลายเป็นขยะของสังคมได้ครับ มันก็จะรกเมืองไปหมดครับ
ไอเดียเขาชัดตรงที่ว่าเขาเอาเรื่องรอบตัวเรามาเล่น แล้วก็เป็นเรื่องที่บางทีคนนึกไม่ถึง แล้วเขามาเล่าเป็นเป็นเป็นเหมือนกับละคร เป็นหนังสั้นเล็กๆทำทำการสื่อสารง่ายนะครับทำให้คนไม่ว่าระดับไหนพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่า เออ ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะช่วยได้ผมว่าตรงนี้มันตอบโจทย์ตรงนี้มากที่สุด แล้วก็เรื่องของ production ผมว่าเขาเขาเขาทำได้ดีเกินนักศึกษาทั่วไป
ผลงานโฆษณาสั้นของทั้ง สิบ ทีมยังสะท้อนมุมมองของคนรุ่นใหม่ในการมองปัญหาสังคมรอบตัว
ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
อย่างการรณรงค์ทำความสะอาดแม่น้ำลำคลองในจังหวัดของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือผลงานของปกรณ์ปาละวงศ์ที่สร้างแรงฉุกคิดถึงสถานการณ์ทางการเมือง ด้วยการดำเนินเรื่องผ่านตัวละครมนุษย์กลายพันธุ์สีชมพู รวมถึงการใช้เสียงเด็กท่องบทอาขยานเล่าถึงคุณลักษณะไม่ดีของมนุษย์ยุคปัจจุบัน
แล้วเราคิดว่าสังคมไทยอ่ะ มันมีวัฒนมันมีศิลปะอย่างหนึ่งนะวิธีการคือเป็นกลอนเป็นกลอนเนี่ยแหละคือมันไทยมากๆคือประเทศอื่นเขาคงไม่ไม่มีกลอนเหมือนกลอนที่ดีหรือกลอนที่เพราะเหมือนประเทศเราอะครับแล้วถ้าเราคิดว่าเราเสนอด้วยวิธีการกลอนอย่างเงี้ยมันจะเข้าสู่คนไทยวัยรุ่นยุคใหม่ที่ไม่ใช่กลอนแบบน่าเบื่อครับปัญหาสังคมเล็กน้อยพวกนี้ถ้าถ้าหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนเปลี่ยนได้อย่างการตั้งใจเรียนหรือว่าการช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าการอ่านหนังสือมากขึ้น อย่างเงี้ยมันก็ทำให้ประเทศไทยเราเจริญแล้วครับแค่คุณแค่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ
สาวเอ๋ยทำไมจึงโกรธจำเป็นต้องโกรธ
เพราะแฟนมาเลท
โครงการประกวดภาพยนตร์โฆษณาเพื่อสังคม หัวข้อ Change เปลี่ยนอะไรสังคมไทยถึงน่าอยู่ มีนักศึกษาที่สนใจส่งผลงานเข้าประกวดถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ทีม จนคัดเลือกเหลือ สิบ ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ และมีการอบรมการผลิตภาพยนตร์โฆษณากับบุคคลในแวดวง ซึ่งผลงานทั้งหมด สิบ ชิ้น จะมีการเผยแพร่ผ่านสื่อโทรทัศน์ต่อไป
ใครทำอย่างนี้กับบ้านตัวเองอ่ะ